สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ แล้วเราจะฝืนเป็นคนที่เธอต้องการได้อีกนานแค่ไหนนะคะ สำหรับความรักนะคะ ที่เราพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางครั้งเราก็ปรับมากเกินไปจนดูไม่ใช่ตัวเรานะคะ ก็ถ้าคุณใช่คนในพลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็ฟังต่อได้เลยค่ะ เราจะให้ไพ่อธิบายตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสามใบ สำหรับตัวคุณนะคะ ข้างในใจของคุณนะบางทีมันรู้สึกว่ามันเจ็บมันปวดมันทรมานนะคะ มันรู้สึกแบบมันแบกมากเกินไปนะคะ จนรู้สึกว่าบางทีมันรับไม่ไหว แต่ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกภายนอกอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย คุณแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าคุณร่าเริงมีความสุข คุณเป็นคนเข้มแข็ง ยังไม่พอคุณยังแบ่งความสดใสความน่ารักของคุณอ่ะให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณเก่งที่สุดเลย เดี๋ยวขอดูพลังงานของคนรักของคุณต่ออีกสามใบนะคะสำหรับตัวคนรักของคุณเอง เขาก็เป็นคนที่พูดจาเก่งนะคะ พูดจาอ่อนหวานนะคะ บางครั้งพูดเนี่ยจนเรา ยอมใจอ่อนแล้วใจอ่อนอีกนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าบางทีมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าเราก็มีเรื่องอะไรที่มันจูนกันไม่ได้ดังนั้นนะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้บางครั้งเราก็อยากจะออกไปเจออะไรสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะคะ แต่มันก็ยังไปไม่ได้นะคะ เรายังรู้สึกว่าเรายังหวงแหนในความสัมพันธ์นี้อยู่ เราก็อยากทำให้มันดีที่สุด เราต้องทำให้มันรู้สึกว่าเนี่ยได้ทุ่มเทแบบสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะ แล้วไพ่ว่ายังไงต่อคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในความสัมพันธ์นะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็อยากงอแงเป็นเด็กอยากให้เขาเข้ามาเอาใจใส่ดูแลบ้างนะคะ แต่บางครั้งนะคะเขาก็อาจจะมองว่าเออเขาเนี่ยก็พยายามแสดงออกในรูปแบบของเขาอยู่ เขาก็พยายามทำงานหาเงินให้มันมั่นคง เพื่อที่เขาจะได้มาเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ จุดนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าอืมสิ่งที่เราคาดหวังกับเขาอะบางทีเราอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือว่า เราต้องการมากเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบ มันเบื่อหน่ายขึ้นมาหรือว่าเป็นความรู้สึกแบบ ไม่พอใจขึ้นมานะคะ แล้วไพ่จะว่ายังไงอีกนะคะเดี๋ยวเปิดไปอีกสามใบนะคะ วันนี้เปิดเยอะจริงๆเลยนะคะ ก็เห็นได้ว่าเขาอะไม่อยากให้เราไปหมกมุ่นกับเรื่องที่เราเสียใจนะคะ เรื่องในอดีต เรื่องอะไรที่มันทำแล้วมันไม่ดีหรือว่า ทำแล้วมันไม่พอใจกับเรานะคะ เขาอยากให้เราปล่อยวางตรงนี้ลงนะคะ มันจะได้รู้สึกโล่งหรือว่ารู้สึกสบายขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่า เรื่องที่คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ รู้สึกน้อยใจ รู้สึกกังวลใจ หรือว่ากลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะไปไม่รอดนะคะ ก็ขอให้คุณละไว้นะคะ พยายามเป็นคุณคนใหม่ คนที่เข้มแข็งกว่าเดิม จิตใจคุณมั่นคงกว่าเดิม คุณเป็นคนใหม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ อยากให้คุณเป็นคนกล้าที่จะพูดนะคะ แล้วก็กล้าที่จะ เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ของคนสองคนมันจะได้อยู่ในจุดที่มันพอดีซึ่งกันและกันนะคะ หากชอบคลิปดีๆฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ